ครั้งแรกกับ Portfolio เปลี่ยนสีทั้งหมดได้ใน หนึ่ง คลิก เปลี่ยนข้อความได้ทันที เปลี่ยนรูปได้ทุกจุด ทำมาให้แล้วทั้งหมด สิบห้า หน้า เลือกใช้ได้ตามใจชอบ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หนึ่ง รับไปเลยไฟล์พอร์ต หนึ่ง เล่ม สอง แจกฟรีข้อสอบ TGAT หนึ่ง TGAT สอง TGAT สาม พร้อมคอร์สเรียนที่เฉลยละเอียดสุดๆ ยันไส้ติ่ง สาม คอร์สสอนใช้ CANVA สี่ คอร์สสอนสัมภาษณ์ตามหลักจิตวิทยา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ shop dot dekshowport dot com เด็กโชว์พอร์ต number one สอนทำ Portfolio
กลับมากันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาสอนทุกคนนะครับ ทำตัดพื้นหลังรูปรูปภาพกันนะครับ บางคนนะครับเอ่อเรียกว่าอะไรดี เราเอารูปภาพเข้ามานะครับ แล้วเรียกว่าอะไรดี เราเราแบบไม่รู้อะว่าวิธีเอารูปภาพเอา background ออกจากรูปภาพอะทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนนะ วิธีแรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะใส่ back เอ่อใส่สีพื้นหลังก่อนนะครับ ให้มันเห็นชัดๆนะอ่านี่นะครับ พี่จะเปลี่ยนเป็นสีเป็นสีแดงแล้วกันเนาะอืมจะได้เห็นชัด ต่อมาครับให้น้องมาที่อัปโหลดเนาะทีนี้มันจะมีรูปที่พี่เคยอัปโหลดแหละนะครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยอัปโหลดนะครับ สามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลังรูปภาพ เลือกจากวิดีโอหรือเลือกจากรูปภาพเอ่อจากไฟล์ได้นะครับ แต่พี่อัปโหลดมาแล้วนะครับ พี่ก็กดรูปภาพปุ๊บเข้ามาเลยอ่าประมาณนี้เห็นไหมแต่ทีนี้นะครับ มันจะมี background remover อยู่ตรงนี้นะแล้วถ้าใครใช้แบบโปรนะครับ มันก็จะสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็รูปภาพก็จะหายไปหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ บางคนที่ไม่ใช้โปรและไม่อยากใช้ยังไม่อยากเสียตังค์อยากใช้ของฟรี พี่แนะนำอย่างนี้ครับทุกคน ให้น้องทุกคนนะครับ มาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า remove บี จี อ่า มันจะขึ้นมาเว็บไซต์แรกเลยนะครับ remove dot bg น้องก็กดเข้าไปปุ๊บ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เราอัปโหลด image ถูกไหม อัปโหลดรูปภาพเข้าไปปุ๊บ เราก็กดอัปโหลด image นะครับ แล้วก็เราก็เลือกรูปภาพของเรานะครับ กดที่คลังรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพไปนี่ครับ แล้วก็กดใช้นะครับอ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มันก็จะลบพื้นหลังเราออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ อ่ะหรือมันอาจจะไปเวลาเวลาเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ มันจะเข้าไปอยู่ในไฟล์ที่ดาวน์โหลดในใน iPad หรือในคอมพิวเตอร์ หรือว่าอาจจะเข้าไปอยู่ในมือถือของเรานะครับ ในในที่เป็นไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ หรือบางเครื่องนะครับ มันอาจจะเซฟไปที่คลังรูปภาพเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นนะครับ ให้น้องเข้าไปหาไฟล์รูปภาพตรงนี้นะครับ ให้ไปเช็คก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอ่าส่วนของพี่นะครับ มันจะอยู่ที่ในไฟล์เนาะ แล้วก็อยู่ตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่รูปนี้เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ นี่ได้มาแล้ว โอเค ทีนี้เรากลับไปที่แอป CANVA ของเรานะครับนี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับ อันนี้เราใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ไอ้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวโปรนะครับ ดังนั้นเราก็ลบไปก่อน เราอัปโหลดอีกอันนึงครับ กดอัปโหลดนะครับ เลือกไฟล์ อ่า แล้วก็กดอันนี้ นี่ก็มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ๊บ นี่เห็นไหม เราก็จะได้รูปภาพของเราแหละ แล้วก็แต่งสีหน่อย อ่ะสมมติเอาสีนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Portfolio นี่ จบแล้ว ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากใส่ข้อความก็อ่าใส่ไป นี่ อันนี้ก็อาจจะเป็น Portfolio อันนี้ก็อาจจะเป็นชื่อ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ นี่เราก็ได้แล้วนะครับ
ครั้งแรกกับ Portfolio เปลี่ยนสีทั้งหมดได้ใน หนึ่ง คลิก เปลี่ยนข้อความได้ทันที เปลี่ยนรูปได้ทุกจุด ทำมาให้แล้วทั้งหมด สิบห้า หน้า เลือกใช้ได้ตามใจชอบ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หนึ่ง รับไปเลยไฟล์พอร์ต หนึ่ง เล่ม สอง แจกฟรีข้อสอบ TGAT หนึ่ง TGAT สอง TGAT สาม พร้อมคอร์สเรียนที่เฉลยละเอียดสุดๆ ยันไส้ติ่ง สาม คอร์สสอนใช้ CANVA สี่ คอร์สสอนสัมภาษณ์ตามหลักจิตวิทยา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ shop dot dekshowport dot com เด็กโชว์พอร์ต number one สอนทำ Portfolio